ความเดิมตอนที่แล้ว แป้งเปียกตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาร้านไก่ทอดใหม่ให้พวกเรา ไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะเป็นการเดินทางที่เปลี่ยนชีวิต ขณะที่แป้งเปียกหยุดอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง รถเทศบาลคันใหญ่ก็มาจอดพร้อมกรงเหล็ก ไม่ทันตั้งตัวแป้งเปียกถูกจับใส่กรง พี่ใหญ่ตีสายฟ้าและเหมียวสายเมารีบกระโดดขึ้นรถตามไป รถค่อยๆเคลื่อนตัวไปจนถึงสำนักงานเทศบาล หน้าสำนักงานเทศบาล พวกเรามองจากนอกรั้วเห็นกรงเรียงรายอยู่หน้าตึก ในกรงหนึ่งแป้งเปียกนั่งตัวสั่นน้ำตาคลอ ผู้ชายตัวอ้วนคนหนึ่งก็เดินเข้ามา เขาสวมผ้ากันเปื้อนมีโลโก้รูปแมวตรงกลาง เขาเดินไปหยิบกรงของแป้งเปียกขึ้นมา แล้วเดินจากไป จนกระทั่งเขาเดินเข้าไปในร้านคาเฟ่แมว ร้านสวยมีแมวเยอะและลูกค้าก็เต็มไปหมด เราแอบมองเข้าไปเห็นแป้งเปียกอยู่ในนั้น เธอนั่งเงียบแมวรอบตัววิ่งเล่นแต่เธอไม่สนใจ พี่ใหญ่ตัดสินใจส่งตีสายฟ้าเข้าไปช่วย ตีแอบเข้าไปในจังหวะที่ลูกค้าคนหนึ่งเปิดประตู เขาเดินแทรกผ่านฝูงแมวมาหาแป้งเปียก ทั้งคู่ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง แล้วก็คุยกันเบาๆถึงแผนการหลบหนี รอจังหวะลูกค้าเปิดประตูอีกครั้ง แล้วทั้งคู่ก็วิ่งออกมาพร้อมกัน พี่ใหญ่กับเหมียวรออยู่ข้างนอก พวกเขาทั้งสี่วิ่งฝ่าฝูงชนผ่านตลาดอย่างเร็ว แล้วหยุดกอดกันตรงหัวมุมถนน ทุกตัวดีใจที่แป้งเปียกกลับมา แป้งเปียกยิ้มและพูดด้วยเสียงเบา อยู่ในคาเฟ่ก็ดีนะ มีข้าวมีแอร์ แต่ฉันไม่ชอบความเหงา พวกนายต่างหากที่ทำให้ชีวิตแมวจรมีความหมาย เรานิ่งฟังด้วยหัวใจที่อบอุ่น คืนนั้นพวกเรานอนรวมกันบนหลังคา ท้องฟ้ามีดาวน้อยแต่ใจเรามีแสงสว่าง วันรุ่งขึ้นการเดินทางครั้งใหม่ก็เริ่มต้น สมาคมแมวจรลับกลับมาทำภารกิจเดิมอีกครั้ง หาร้านไก่ทอดใหม่เพื่อความอยู่รอด เพื่อหาแหล่งอาหารใหม่ให้กับสมาคมแมวจรลับ เรื่องราวของสมาคมแมวจรลับสอนให้รู้ว่า การมีมิตรภาพที่ดีถึงแม้จะใช้ชีวิตเพื่อความอยู่รอดไปวันๆ ก็ยังคอยช่วยเหลือกันอยู่เคียงข้างกันในวันที่ลำบาก